ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดปุ่ม Subscribe นะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเมนแรกกันด้วยนะจ๊ะ yeah.
สั้นๆเลย
ไม่อยากเล่น
โคตรเบื่อเลยแม่ง
กระตุกไอ้เหี้ย
ดังลั่นเลย
กูกระตุกอะตอนเนี้ย
ปืนลั่นเว้ย
อืม เหมือนกันพี่
สั้นๆเลยไอ้สัตว์ปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยไอ้สัตว์ปืนลั่นเว้ย
คำนับรับพรเสียเลือดมังกรเสีย
แถวนู้นก็พี่ทีม
รวมบึง
เลือดบางตอนชาติเชื้อนักกรอนไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอาไว้อยู่ในอาภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืนสิบเอ็ด
โคคิว ท้ายเกมนี้
เป็นนักเลงตอนสิบเจ็ด ถ้ามึงทำพวกกูเจ็บ
ที่เดิมเรา คนน่าจะเยอะ
กูรับรองว่ามึงเสร็จ
<laughs> โอ้โห
ลูกปืนกูมันเขม็ดทั้งเบ็ดเต็ดและเบ็ด
โอ้โหโดนกันผมด้วยวะ
เอาไปเลย
เสร็จแล้วศัตรูไม่รู้จักเข็ดกูขับเสลดบอกอาณาเขตซามิกี้นั้นมีทีเด็ดกูเป็นลูกครึ่งไม่รู้จักเผ็ดกูเกิดมาเป็นเหมือนลูกสิบเอ็ดและเป็นนักเลงตอนสิบเจ็ดลากมาสังหารในภาคสนาม
เนี่ย ไม่ทันแล้วบอก
อยู่ไหนอ่ะ
มันลมเปลี่ยนคือชิดเพชรฆาตประหารเส้นทางขนานมันเสี่ยงชีวิตสนุกสนานตาม
อยู่บนรถบ้านรถบ้านรถบนบนเนิน สองตัว
รถบ้านนะบอก
มาตรฐานลูกปืนกูไม่มีพิษกูไม่สมัครสมานกับเดรัจฉานกูไม่มี
นี่ไงนี่ไง
ลงมาแล้วสองตัวเด้อ
มิตรไม่เป็นทำขนมไม่คิดจะตกเพียงระบบคิดตะกบอย่าคิดไปหยกไปเข้าประกับมึงเข้าประกอบเล่นสกปรกอย่ามาตลกกูจะตบเดี๋ยวมึงอย่า
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยพี่โดนขวาว่ะ
หลบมึงโดนตะปบจนซัดสลบทุกคนอยู่ในความสงบอ่ะกูมีลูกบ้ากับปืนคู่ซ่าเจอกันซึ่งซึ่งหน้าไม่ใช่ผู้กล้าเว้ยหมารุ่นป้าทำตัวเป็นผู้ว่าเก็บขาคู่หน้าไว้เดี๋ยววัยรุ่นฆ่าเว้ยสั้นเลยปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยปืนลั่นเว้ย
คอนเทนเนอร์พี่ เวลา วิ่งขึ้นจะ โดนดักผม ผมว่ามีคนแน่อยู่เต็นท์อ่ะ
เริ่มเริ่ม
สั้นๆเลยไอ้สัตว์ปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยไอ้สัตว์ปืนลั่นเว้ย
คำนับรับพรเสียเลือดมังกรเสียเลือดบางตอนชาติเชื้อนักกรอนไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอาไว้อยู่ในอาภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืนสิบเอ็ด
เฮ้ย เก็บเสียงจากไหนวะ
เป็นนักเลงตอนสิบเจ็ด
ข้างหน้า
ถ้ามึงทำพวกกูเจ็บ กูรับรองว่ามึงเสร็จ
แต่งตัวไปหาคนตาวันนี้น้องจากไปล่าไก่ล่าไก่
อ๋อ
น็อกน็อกน็อกแล้วน็อกแล้ว
วงเต็มด้วยจริงด้วย
ดีเจ
รอดิร้อยมันเข้า
เฮ้ยเต็นท์เต็นท์เต็นท์มีนะครับเต็นท์มันเดินหาละ
อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันร้อยมันเข้ากับ เข้ากับ
ผมยังไม่ดัน
เราด้วย
เต็นท์มันเดินหาละ
ศัตรูไม่มีวันได้เห็นน้ำตาเพชรฆาตเว้ยสงครามพวกกูสู้เพื่อประเทศราชเว้ยในประเทศพยาธิไปจากชาติกูไม่เล่นกับชาติเว้ย
โหสิบคนโห อยู่เต็นท์เต็มเต็มเลยพี่
ด่าโคตรมึงได้เป็นโน้ตเหมือนโซโลละนาดเว้ยหนึ่งปีสองเดือนให้มึงยาวขอเยือนไป
มันแถว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกแล้วน็อกแล้ว
ใต้ดินของเมืองไทย
ตัวยิงเมื่อกี้น็อกแล้ว
กูจะเตือนไปสองมือ
มันดึงกันอยู่พี่มันดึงกันอยู่
เทือนใจสั้นเลยปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยปืนลั่นเว้ย
ลบลบ
สั้นเลยไอ้สัตว์ปืนสั้นเว้ยดังลั่นเลยไอ้
ลบไปหนึ่งดิ
ปืนลั่นเว้ย
คำนับรับพรเสียเลือดมังกร
ฝั่งนู้นยิงมาดักดัก
เจ็บตัวนึงนะ
เสียเลือดบางตอนฉาดเชื้อนักกรอนไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอา
ทางขวายิงมาตรงต้นไม้เห็นป่ะ
ไอ้
ไว้อยู่ในอภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืน
โอ้โคตรกระตุกเลยใจเย็นยิง
เนินก็มีอะ
สิบเอ็ด
ไปก่อน
หลังเข้าหลังเข้า
เป็นนักเลงตอนสิบเจ็ด
เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า
เอ็มเอ็มเจ็ดเก้าเฮีย
มึงทำพวกกูเจ็บ กูรับรองว่ามึงเสร็จ
พวกกูเขารู้ว่ากูมีมันลั่นทีเดียว
อ้าวได้ดีบอก
เป็นลูกปี ศัตรู ไม่รู้จักกูดีถ่ายคลิปยิงมึงให้ทุกคนดู
เฮีย มันลั่นเอง
โอ้ยระเบิดเต็มเลย
ช่วยกูรู้
ระเบิดเต็มเลยเวน
ข้าเรียงตัวอย่ามาทำเป็นซ่าแท้อาตมาคิดถึง
ตัวกูบอก
ดาวดาว
ตัวเองแต่นักเลงคิดถึงคนอื่นก่อนศัตรูรองบอดลูกปืนทำมึงก่อน
ดาวดาว เจ็บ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 
ฮู้คำนวณแมท
คำนวณแมท
คนแม่
ได้บอกเลยว่า
สลักและเอาลูกเรียนสืบมาเรียนพบศพอีกทีกลางทุ่งเที่ยง
ร้อยแต้มแล้วเนี่ย เมื่อกี้ขาดแปดสิบเอง
คำนับรับพรเสียเลือดมังกรเสียเลือดบางตอนฉาดเชื้อนักกรไม่มีภาษีอากรลูกกระสุนพอเมื่อทอนเก็บเอาไว้อยู่ในอภรณ์เผื่อคนในอะไรอาวรณ์เป็นลูกปืนสิบเอ็ด
อืมอืม
เป็นนักเลงตอนสิบเจ็ด ถ้ามึงทำพวกกูเจ็บ
ที่เดิมเลยเรา
กู
เฮ้ย อุ้ยดันมาเต็มเลยสะพาน
เราคนจนไม่ได้
โอ้
ดักดิดักดิดักดิ
อยู่ไหน เดี๋ยวผมไป
สะพานดันมาเต็มเลย
อยู่ตรงไหนอะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ ทางทางลงสะพานเลยครับ
มันมันมันกำลังดันไปฝั่งนั้นอะ
ผ่านอะไรมามากมายเรื่อง
โอ้มีปืนด้วย
โหตรงลานจอดรถบานเลย
เรา ก็มันเรื่องง่ายเมื่อไม่มีอาวุธข้าง
ชั้นลอยพี่ชั้นลอยชิดแล้ว ชั้นลอยชิดแล้ว
ลานจอดรถมันยิงกันเอง
กายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิด
สองตี้ฮัลโหลใจเย็นนะ
มาเอามาเอากับผมก่อนได้ป่ะพี่มีตัวหนึ่งชั้นลอย
เป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้
เห็นตัวเดียวอ่ะมี เอเค
ร้ายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
ใส่หมวกฮีโร่ ไปแล้วพี่ไปแล้วเอ่อโกดังคอนเทนเนอร์ฟ้าสองหนึ่งศูนย์ฝั่งสลิงฝั่งสลิงเราลงมา
ทุกสมัยก็จะมีปัญหาว่าจะขาดทั้งห้องตึงอะคนละไม้ละคนละมือก็จะเกิดมีปืนมาชักแล้วก็ต้องดึงอะปฏิบัติกับเพื่อนกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติในคดีทันโทรห้าหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อมึงอะมึงกันได้ไหมล่ะเดี๋ยวมึงเล่นตุ้มเป๊ะคนชั้นต่ำอย่าได้เหน็บจัดก็มีคิดเลยว่าที่วันนั้นเพื่อนกูตีนเกือบร้อยปาร์ตี้ไม่เก็บบัตรบนลูกพี่เลี้ยงบัตรกูเอามาทำปฏิมากรรมด้วยตีนไอ้เด็กสัตว์ก็ไม่นึกเลยว่าแท้จนเบยถ้ามีแค่เน็ตเข้าเฟือกคอใส่เหล็ก
วิ่งไปแล้วพี่สลิงสลิง ลงลงบ้านทะเลไปแล้ว
ตรงนี้สองตัว
ดักกันที่ปฏิบัติการไปหาอยู่บาททำมึงลงทำเร็วลูกกุศลเขาไม่ได้แปะให้มึงด้วยแผ่นทองคำเปลวปฏิวัติปฏิการพลพรรคและสายเส้นป้องกันแนวก็ทุกวันนั้นไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่กูใช้ตัวกูเองเป็นดัมเบล
นั่นไงนั่นไง อยู่บ้านบ้านร้อยเก้าห้าเลยครับ
อะไรขึ้นมาความยุติธรรมกูมีแต่
น็อกน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ทำเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้น
เจ็บไหม
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่า
อยู่ไหน
ล่างสะพาน
เรามันคือเพื่อนตาย เป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้ไม่ร้ายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนั่นแหละมิตรแท
เฮ้ยตรงกลางสะพานนี้ แล้วตรงสะพาน ดาวแล้ว เกาะเสร็จแล้ว ไอวอมายิงก่อน้
ไม่ได้เป็นแค่เด็กแต่ดูตีนมันแม่เหล็กสมิงดินแดนครูก็วันเดียวเลยวันสุดท้ายที่ไงทุกบ้านไม่เคยดูแคลนปกติแล้วมันจะมีไม่กี่คนรับกระสุนได้แทนกูยังไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ละวันนั้นบริการปืนต้องไม่ติดมันเจ็บกูแทนเพื่อนที่เขาไม่ทิ้งกันแล้วก็ไม่รู้ตอนที่มีความรุนแรงถึงมันยังมาทูดได้เวลาแต่วันที่เราสักคนจะยืนแทนกัญชาธรรมตากูเมาความเศร้าธรรมตากูมันแดงรู้ไว้กูนั้นไม่ได้กินและไม่ได้นอนเพราะชีวิตเพื่อนกูมันแพงคอยความแค้น
ปล่อยวอดันไปเลยจอย หนีมั้ง ยังโอ้ สองตัว คนคนฝั่ง
เราปีนภาวนาทุกวันให้หัวใจเรา
เหลือตัวนึงพี่เหลือตัวนึงหลังรถหลังรถ
เมาสิ รู้ว่ามึงจะเอาตีนกรรมการก็ไม่มีโดนฟันโดนตีกูไม่ได้เป็นเด็กแค่เหล็กบาดเป็นการก็ไม่มีให้มันกูร้องเลือดตายเด็ดขาดคนอย่างมันไม่ได้เข้าใจความหมายเพื่อนตายอย่างเด็ดขาดเขาไม่ใจก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้ขึ้นในเวทีเดี๋ยวซีพีเก็บกวาด
โยตอนนั้นได้ปะ
Let's go fucking mental Stand your ground and fight.
เอ้ยตอนนี้บาดเจ็บนี่ดูหาง
ผ่านอะไรมา
ให้
สัตว์อะ
มากมา
ข้างใต้พี่ข้างใต้
ยเรื่องเราก็เป็นเรื่องใหม่ เมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
ไม่รอดแบบนี้ โอ้ย เอ็มเจ็ดเก้าด้วยว่ะ ไอสัตว์
สะเทินน้ำสะเทินบกเชิญธงขึ้นเสา ชีวิตแม่งยากผมแบกเรือยางขึ้นเขา ไม่เคยเสียควันเพราะกูนักรบซอมบี้สถานการณ์เลวร้ายกูชอบแถวหน้าจองเท่สอบจามนุษย์กบหรือลีก็สมชายช่าง
ใจเย็นด้วย
เป็นนอยสักครั้งใส่จากความหันหรือไทยจนวายปังทหารราบขอรายงานตัวนาวิกโยธินภาคสนามในการทั่ว
ตอนนี้อย่ามากวนอะไรตรงนี้ได้ไหม แม่มันก็มาชวนลูกเล่นอยู่ตรงเนี้ย เสือกอะไรเนี่ย พูดอะไรดี
Let's go fucking mental
อย่าเปลี่ยนนะรู้
Stand your ground and fight.
แล้วบอกคนในทีมอย่างนี้เมื่อกี้มันจบตานี้ก็
Let's go fucking mental
กวาดห้องแป๊บนึง
Stand your ground and fight.
โอ้สายชาร์จช้า นะดูมันดูมัน
อยู่เพื่อตายหรือว่าตายเพื่ออยู่ให้ชื่อมันยังอยู่จะไม่ยอมให้ชื่อตายอยู่หรือตายก็ขอเป็นเพื่อนนาย
ยืนยืนยืนขอมือครับ กูสงสารตัวเล็ก สนใจตัวเล็กหน่อยครับเอ้ยเนี่ยมันยิงกันข้างหน้าเนี่ย
นี่คือเพื่อนชายที่พร้อมเป็นเพื่อนตาย
สิ่งที่เป็นไปฟ้าไม่เป็นใจไม่ว่าเป็นไงไม่ลืมว่าเป็นใครเสือชาติเชื้อนักเลงไทยเลือดสุดท้ายไม่เป็นไรแสงดาวทำให้มีแรงแสงจันทร์ทำให้มีไฟสายลมนำทางฉันไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น
รีบอ้อมดูขวามาหน่อย ไปอยู่แล้วแล้ว เดี๋ยวพี่เข้าวงไม่ได้ ไหนอะ
อันนี้แค่ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเยือกเย็นที่สุดที่เคยอย่างอนาคตอันนั้นที่คมปฏิหารเข้าไปถึงศพที่มาเคยฟัง
โอ้กูจะเข้าวงไงเนี่ย ดิฟยิงล่อไว้หน่อยพี่มีเอ็มเจ็ดเก้าไอ้พี่ขึ้นไปไม่ได้
ฟันนั้นก็เลยเขียนนวัตกรรมมาตรการเมื่อเลือดของเพื่อนเคยลังกูนั้นไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เอาพนันไม่เคยฆ่าคนแต่เคยสั่งภารกิจที่คุณได้ปฏิบัติทำแทงเหมือนไม่เคยว่างจุดขายทำเพื่อเพื่อนนั่นก็คือเพื่อนนักรบทุกคนเพราะนั่นน่ะจุดหมายกูนั้นไม่ได้คุยนั่นก็ได้ลุยทุกขนาจากกันจนสุดซ้ายอย่ามานมมันอย่ามานมกับผมกันนั่นก็จะกระทำปฏิบัติชีวิตมาคนสุดท้ายสหประชาชาติจะรอ
สายทอง
ผู้อยากจะลาก็จะลาต้องเสียเอาลูกซองผู้สังหารคณะญาติ
น็อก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 
สวย
เจอกระสุนทองคู่เมื่อเราหูอมจากจันทร์ในเด็กก็คุณลองสู้อนาคตกำหนดแล้วตั้งแต่กูเปิดตากูพร้อมตายแล้วตั้งแต่กูเกิดมามึงดูไอ้สัตว์ข นาดปืนแม่งก็ยังเป็นรูเจอศัตรูไอสัตว์คนที่ยืนแม่งก็ยังเป็นผู้
สิ่งที่เป็นไปฟ้าไม่เป็นใจไม่ว่าเป็นไงไม่ลืมว่าเป็นใครเส
ตามผมไหนสัตว์ ขวามือมีนะ ไอ้วอลหมดแล้วอ่ะ
ือชาติเชื้อนักเลงไทย
บอก
สุดท้ายไม่เป็นไรแสงดาวทำให้มี
แป๊บนึงแข็ง
หมดละเหลือสองสอง
แรงแสงจันทร์ทำให้มีไฟสายลมนำทางฉันไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น
ตี้ตี้ตี้ชนตี้
ชีวิตมีดีมีร้ายหลายอย่างตัวกูก็ไม่ได้กำหนดเองจะพลิกไปขวาหรือพลิกไปซ้ายก็ต้องโดนวางกรอบในกฎเกณฑ์ปล่อยใจไปตามบทเพลงรอวันที่ชีวิตจบเกมเมื่อไหร่จะถึงวันสุดท้ายที่กูตายก็คงหมดเวร
เฮ้ยเนี่ยโดดลงตัวเนี่ย โอ้ ชุบได้ไหม ชุบก่อนชุบก่อนตัวนึง มีเจ็ดเก้า มีปืนยิงไหมมีปืนยิงยาไหม
อย่าจินกับคนเป็นแสนพันใต้แสงจันทร์นั่งขัดปืนบนทางแขนงควันที่คนคลาดขยงมันไม่มีอนาคตในแสวงหาแต่ละวันที่แต่ปืนแหลงกันเหลือแค่มิตรภาพที่แถมปันข้อคิด
ไม่มีไม่มีมีกองไฟ
ดันมาแล้วเหรอระวัง
ในชีวิตอย่างแฝงคำ
กูเมื่อก่อนเขาที่ฟังกันไม่ได้มันหยาบคายพากันลอยแพมาในวันนี้เป็นเพลงใต้ดินที่นักเลงเขาพากันอ่อนแอพลพวกกูอยู่ทั่วโลกคอยแปลความหมายที่ทุกคนคอยแชร์ชีวิตกูมันเลง
อยู่ตรงไหนวะ ดาวหนึ่ง
เฮ้ยหลังข้างบ้านเข้าข้างบ้านเข้า
จนตอนจังหวะหัวใจเอ็มซีเป็นกลองสแนร์เมื่อกูยังเด็กไม่เคยมีใครเมื่อกูงอแงเมื่อกูบาดเจ็บไม่เป็นไรไม่ต้องคอยแคร์ถึงตัวจะเล็กใหญ่ใครเขา
ข้างบ้านเข้าเลย หน้าผมเลยหน้าผมเลยพี่หน้าผมเลย
รีบยิง
รังแกวอแวโตมาเป็นเหล็กไม่มีใครกล้ามาต่อแย่เดี๋ยวจะกระมอตัวกระเดียวเกิดจากกลางดงเติบโตมาตามวงวันนี้ไม่ได้แต่ละวันนั้นไม่ได้กันและกันนะบางคนยังอยู่ตามกรงทรกรรมมันทรมานหลังเสือมีแต่ทางขึ้นไม่มี
เฮ้ย
หอขาวหอขาว
ทางลงไม่ได้กันและไม่ได้กันทางเดินของเสือมันไม่มีทางตรง
วงมีด้วย ใจเย็นอย่าเพิ่งดันไปเติมเลือดก่อน
สิ่งที่เป็นไปฟ้าไม่เป็นใจไม่ว่าเป็นไงไม่ลืมว่าเป็นใครเสื
วงมาที่เรา
อยู่หอขาวอยู่หอขาว
อชาติเชื้อนักเลงไทย
ข้างในเลยครับ
รอรอวงมาที่เรามันออกมาอย่าไปล่อนะ
สุดท้ายไม่เป็นไรแสงดาวทำให้มีแรงแสงจันทร์ทำให้มีไฟสายลมนำทางฉันไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น
ไอ้เชี่ยเอ้า
แสงตะวันไม่มาหากแม
อยู่ตรงไหนน่ะ
้
ไอ้ในอุโมงค์ในอุโมงค์ในอุโมงค์
แสงบนโลกที่บางตา พระจันทร์ยังมีแสงจากดาวเราศรัทธาโชคชะตา
เริ่มรีบ
นี่คือเพื่อนชายที่พร้อมเป็นเพื่อนตาย
ซีพี
อยู่เพื่อตายหรือว่าตายเพื่ออยู่ให้ชื่อมันยังอยู่จะไม่ยอมให้ชื่อตายอยู่หรือตายก็ขอเป็นเพื่อนนายนี่คือเพื่อนชายที่พร้อมเป็นเพื่อน
สมิ ยาเซบอย อีดิวู Yeah, yeah.
ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ตาย
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตและก็เมนแรกกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ